สวัสดียามเช้าค่ะ กินแล้วก็หาผู้ล้างจานเด้อค่ะทีนี้ สิลองใช้ลูกชายเบิ่งมันสิ มันสิล้างให้บ่ มันสิล้างเกลี้ยงบ่ มันบ่เคยล้างจานมาสิบกว่าปีแล้วจ้ะ ลองใช้มันเบิ่งมื้อนี้
ตายแล้ว
ใช้ได้อยู่ค่ะ อือ ได้กินญ้อนอยู่ แต่มันเกลี้ยงบ่บุ